สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นเกมการแข่งขัน ปุ๋ยรุ่งอรุณลีกนะครับวันนี้ก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านครับสโมสรฟุตบอลราชนาวีนะครับก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจันทบุรียูไนเต็ด จะเป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนนะครับของ จันทบุรียูไนเต็ดเริ่มครับเกมการแข่งขันนะครับ ฟรีคิกลูกนี้จังหวะอยู่ในกรอบเขตโทษของฝั่งราชนาวีจากอายุก็ต้องมงพยายามมงบอลออกมาแล้วบอลสลับมาเกือบไปแล้วครับราชนาวีก็ ปุณภพถ่ายมาที่วรเชษฐ์เติมเกมปุณภพริมเส้นฝั่งซ้ายกระชากกระชากลูกนี้ไปแต่ก็เป็นแม่จังหวะ ไปทำฟาวล์นะครับ โอ้โหลูกเปิดของสกวิทนะครับแม่เรียกเสียงเชียร์ เปิดบอลครับ ดังของบอลครับของ จันทบุรีเผลอนิดเดียวนะแม่ก็ ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้นี่ครับจังหวะเล่นเร็วของจันทบุรี เอฟ ซี นะครับไอ้จันทบุรียูไนเต็ดนะครับ นี่ครับกระดกบอล โอ้นี่ครับย้อยผ่านตรงตะข่ายเลยครับส่วนหมายเลขยี่สิบสองครับสัพยู เหอเมฆนะครับ ยังบอลกลับได้ครับบอลอยู่ที่พงษ์พิพัฒน์ หย่อนมาที่วัชรพลเปิดบอลยังเป็นบอลของจันทบุรีลองยิงจังหวะนี้ก็โอ้โหนี่ครับสับ จักรยุทธ์ ยกมา ปุณภพ ปุณภพแทงบอลลึก ทิมบอลลูกนี้ไปโอ้บอลมันเกือบไปแล้วนะครับแม่ จันทบุรียูไนเต็ดโอ้เบอร์นิดเดียวนะครับ แต่บอลไม่ตรงกรอบครับบอลของวรเชษฐ์เจ้าบาทสักวิทย์ มาให้พงพันธ์พงพันธ์ย้อนมาสกวิท ยกลูกนี้ไปมีความไวครับพงพันธ์เจอกับดีอาร์ต ดีอาร์ตเจอพงพันธ์โยกโยกโยกมาที่ สกาชุสนะนะครับโอ้ชุนะโมงลูกนี้ ทำบอลตีเสมอให้กับราชนาวีไปได้นาทีที่สามสิบแปดนะครับ โอ้ครับ จากบอลเปิดของธรรมเพชรแต่ก็เป็นบอลราชนาวี อมรเทพกับ โอ้ยิงลูกนี้ของอมรเทพนะครับกับบอลเชษ สองประสานงานนะครับ อมรเทพให้กับปุณภพจ่ายมาที่สักวิทย์ สักวิทย์คืนมาชุสนะชุสนะลองยิงขวาลูกนี้ไปโอ้ ยิงไปแต่ก็ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูนะครับ อย่างภูตะวันครับลอง ออกแรงทำประตูตีเสมอให้กับราชนาวีครับลูกเปิดครับราชนาวีมองโอ้โหจังหวะมอง ของพรเทพนะครับ โอ้นี่ครับชุนะก็พยายามจะไปเอาบอลแต่ก็ไม่ถึงนะครับ ก็ ผู้ตัดสินครับก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งแรกครับ สักวิทย์ ทุ่มมาที่วรเชษฐ์วรเชษฐ์ให้กับพงพันธ์ ห้าพงพันธ์หลอกยิงจังหวะนี้ที่เสาหนึ่งแต่ก็ไม่ผ่านมือผู้ศัตรูอย่าง ลูกเปิดครับ อมรเทพ เปิดมาวรเชษฐ์โอ้ลูกนี้วรเชษฐ์แม่เกือบไปแล้วครับราชนาวีแต่บอลก็ไม่ผ่านตุลคายเดี๋ยวสกัดบอลออกมาได้ สุรศักดิ์แล้วก็ ชินภัทร บารมีของราชนาวี พงพันธ์เปิดมาที่แซมเอาจังหวะหลุดของ พี่อาร์ตแซมเข้ากรอบเขตโทษแล้วจ่ายมาให้กับอเล็กอเล็กอเล็กเข้าซ้ายอเล็กเข้าซ้ายแล้วยิงจังหวะนี้ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู ปวิทย์ปวิทย์ฟรีคิกลูกนี้โอ้จังหวะของปวิทย์แม่บอลมาไม่ตรงประตูนะครับ แซมคืนสกวิทย์แล้วกลับมาที่บารมี บารมีหมุนหมุนแล้วยกมาที่สกวิทย์สกวิทย์รอเพื่อนเติมแล้วก็ดกบอลมาโอ้ไม่ถึงบอลครับอเล็ก โอ้แล้วก็มีอาบูมาคอยอยู่ที่อเล็ก ปุณภพ กลับมาที่อเล็กอเล็กย้อนคืนมา ประวิทย์ ประวิทย์เปิดมาแซมอ้าวเรียบร้อยเข้าครับ อ้าวผู้ช่วยผู้สินยกธงล้ำหน้า อมรเทพเปิดจังหวะนี้มีอาเล็กกับปุณภพบอลเข้ามาข้างในแต่ก็อาบูจะพยายามจะเข้าไปให้ผ่านผู้สินเป่าหมดเวลา การแข่งขันนะครับทั้งคู่นะครับ ในรายการปุ๋ยรุ่งลีรุ่นลุงลีครับเจ้าบ้านราชนาวีนะครับก็ เสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับกับจันทบุรียูไนเต็ดครับ